สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น deck เชฟครับตอนนี้เริ่มหลังนะ มือแรกมี ก็ถือว่าพอใช้ได้นะ แต่ว่าไม่ดีตรงที่เราไม่มี hand trap นะทำให้ค่อนข้างสู้ลำบากครับ มือแรกครับมีเป็นเบอร์เกอร์นะ เบอร์เกอร์ที่มันค่อนข้างงี่เง่าครับ แล้วก็ใบ combo ของเราครับ มีดวน มีจานปลา แล้วก็สปาเกตตี้ครับ แล้วก็มีชี้นิ้วด้วยเอาไว้ช่วยให้พวกนี้มันสำเร็จนะ แต่ว่าไม่มี hand trap แหละ ก็หวังว่าเขาจะบอร์ดไม่แข็งจนเกินไปนะ ก็เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ฝั่งข้ามครับลงเป็นเพียวลี่ครับ ถ้าเพียวลี่แล้วเราไม่มี hand trap เลยเงี้ย จะค่อนข้างเสียเปรียบนะครับ เพราะว่าเขาแทบจะการันตีหมาดำแบบ5ไส้บวกๆได้เลยทำให้สู้ลำบากนะ ก็ ช่วยไม่ได้ครับ นั่งดูนะเธอเป็นไมเฟนครับ ไมเฟนปากปุ๊บ3ใบครับ จ่าย500นะ โชว์3ตัวนี้เป็นดีลิเชียนะครับเพราะดีลิเชียมันยังไม่โดน limit นะ ก็เป็นดีลิเชียได้ ก็เอาขึ้นมาเลย แล้วก็ใช้ดีลิเชียครับ ชี้1ตัว จนจบ turn หน้าจะไม่ตายจาก battle แล้วก็ทิ้งมือ1ใบครับ สเปรย์หมา1ตัว ทิ้งหมาดำนะ สเปรย์หมาขาวครับหมาขาวได้เปิด3ใบ หมาขาวครับ โอ้เจอเพียวลี่ลีฟก็ลำบากครับ2ใบนะ แปลว่าน่าจะใส่3ใบ แต่ว่าเปิดเจออย่างนี้ก็ค่อนข้างเวอร์พอสมควรนะ ก็ เอาเป็นเพียวลี่ลีฟขึ้นมือครับ พอดีเชียใช้ไปแล้วนะ ตอนนี้เอฟเฟกของหมาดำครับ เอาดีลิเชียมาเสียบเป็นไส้แล้วก็ทับเป็นหมาน้ำตาล ไอ้นี่ก็เติมไส้ได้ครับ เป็นตัวที่จะทำให้ขึ้นเป็นหมาดำไส้เยอะๆได้ง่ายๆนะ แล้วก็ มีเป็นพิตตี้ด้วยครับ พิตตี้ก็ใช้ปุ๊บเอฟเฟกของหมาครับจะเอามาเสียบเป็นไส้ได้ เติมไส้นะ รีโซครับ ยัดไส้ แล้วก็ ทิ้งมือครับ ทิ้งเพียวลี่ลีฟเมื่อกี้นะครับ ลงเป็น หมาขาวหมาขาวก็จะเปิดอีก3ใบ หมาขาวก็เปิดโอ้ยหมอที่เปิดเจอรัวๆนะค่อนข้างขี้โม้ใช้ได้เลย ก็ช่วยไม่ได้ครับ คนเขาจะมีดวงนะ เป็นเพียวลี่ลีฟครับ แล้วก็เอฟเฟกของหมาน้ำตาครับ ยัดไส้ ยัดกับดักได้ด้วยนะ เซต1ครับ แล้วก็ลิงก์ไม่ใช่สิ XC ครับ เป็น LL ไอตัวนี้มันจะถอดไส้ครับ แล้ว turn นั้นมันจะไม่ตายจาก battle แล้วก็เอฟเฟกต์การ์ดอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตั้งการหมดเลยนะครับเขาน่าจะรู้ประมาณหนึ่งน่าจะเล่นมาเยอะ ก็พอตั้งการครับ เราจะค่อนข้างเสียเปรียบนะ แล้วก็มีหลังใบหนึ่งด้วยเป็นเพียวลี่ลีฟ แล้วก็มือ2ใบครับ ก็ ผ่านแค่นี้เซต3ครับเซตเพิ่มนะ แล้วก็ผ่านเข้า turn ครับ จั่วบ้าง ใครสักคนที่ช่วยเราได้ จั่วเป็นเคาน์เตอร์นะ เคาน์เตอร์ก็ดูไม่น่าจะช่วยเลยครับ ตรงนี้เขาใช้เป็นเพียวลี่ลีฟเลยครับ คิดว่าน่าจะรีบร้อนไปหน่อยนะ จริงๆ รอฝั่งข้ามเล่นก่อนก็ได้เพราะไงมันต้อง run ด้วยเวทอยู่แล้วใช่ปะ พอใช้เวทปุ๊บแล้วค่อยยัดจะได้แบบเป็นหมาที่ไส้เยอะกว่าเดิม แต่ว่าเขาเปิดแล้วครับก็ช่วยไม่ได้นะ เป็นปัญหาของเขาแต่ว่าปัญหาของเราก็ยังไม่จบนะ หมาดำครับหมาดำ5ไส้ครับแล้วมีแม็กซี่ย้ำอีกทีนะค่อนข้างโหดร้ายน่าดูไอ้มอนนี่แต่ว่าไม่เป็นไรครับเรามีชี้นิ้วนะ ก็เดี๋ยวชี้ไปก่อนครับเพราะว่าตรงนี้แค่เราแก้บอร์ดก็ลำบากเต็มทนแล้วนะจะมาโดนแม็กซี่กดหัวอยู่อีกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ชี้เลย เฮ้ยเดี๋ยวใบนี้ใบเดียวครับเป็นใบปัญหานะ ไม่แน่ใจว่าคืออะไรครับเพราะว่าพวก deck เพียวลี่อ่ะ มันจะไม่ค่อยใส่กับดัก ของมันเท่าไหร่เต็มที่ก็เป็นทานเซียนครับแต่ถ้าเป็นทานเซียนก็อันตรายนะเพราะ deck เรามันลำบาก ในเกมครับเข้าเธอบ้างครับสปาเกตตี้ครับนำไปก่อนเลยนะเพื่อ search เป็น จานเนื้อครับแล้วก็2ครับเพื่อที่จะบิดไอ้ตัวนี้ให้มันตั้งตีขึ้นมาเพราะว่าหมาแมวทำอะไรไม่ได้แล้วครับเพราะว่ามันยัง5ไส้อยู่ จานเนื้อครับกับ2แล้วก็ตัวนี้เขาถอดครับถอดปุ๊บตัวนี้จะกันทำลายจาก battle และก็ effect card ครับแต่ว่าไม่มีปัญหานะเพราะเดี๋ยวเราบิดปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราสั่งรวบเอาครับเพราะเราไม่มีปัญญาไปตีมันอยู่ละ จานเนื้อครับ พี่กลับเป็นเบอร์เกอร์ทิ้งไปเลยนะเพราะว่าไม่มีประโยชน์ละ ลงเป็น2ครับ แล้วก็เอฟเฟกของจานเนื้อนะถ้าเกิดพี่กำเป็น2ครับสั่งบิดได้บิดได้ตัวเดียวครับอย่างที่บอกเมื่อกี้แล้วก็เอฟเฟกของ2ครับ จิ้มหลังครับจริงตรงนี้อยากจะจิ้มใบเซตนะแต่ว่า ด้วยความที่เดี๋ยวเราอาจจะเคลียร์ตัวดำครับเราก็ต้องจิ้มไมเฟนนะเพราะว่าไมเฟนมันจะมีเทคที่ว่าถ้ามอนเอ็กซีครับหลุดจากสนามอ่ะ เขาจะได้เก็บ เวทเร็วครับเพลลี่มากสุด3ใบขึ้นมือทำให้แบบค่อนข้างสู้ยากครับเพราะงั้นก็ต้องตัดใจนะไปเสี่ยงดู แต่ตัวนี้ถ้าเป็นทานเซียนเขาก็ไม่กล้าครับเพราะว่าพอทานเซียนปุ๊บเราก็สั่งรวบกับตัวนี้ได้สบายๆนะทำให้เขาต้องเปลือง หมาดำครับถอด2ไส้เพื่อดีดเรากลับเข้า deck และเรายังเหลือท่าจริงไว้เล่นอยู่นะ จิ้มครับ แล้วก็ไปต่อครับใช้เป็นด้วนสเปรย์ครับ เชฟขึ้นฝั่งเราเชฟขนมหวานฝั่งเขาแล้วก็เชฟครับเมื่อสเปรย์ search เป็น1ครับเพื่อเดี๋ยวเราจะเล่นเซตนี้ได้ เอฟเฟกต์ดวนครับรีมูฟก่อนเลยครับชี้ครับเพื่อเดี๋ยวเคลียร์นกนี้ออกไปก่อนเพราะเดี๋ยวเกิดพลาดพลั้งเลยขึ้นมาครับถ้านกนี้ยังอยู่จะสู้ยาก สั่งรวบเลยครับ ออกเป็น3นะ3โจก่อนครับแล้วก็3มันมีประโยชน์ด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเขาใช้เพียวลี่หมาดำเนี่ย เล็งเป้าจะดีดเราก็ใช้ของ3ครับสั่งรวบได้ทำให้เขาต้องถอดเพิ่มอีกนะเพื่อ negate เรา ทำให้แบบน่าจะพอได้เปรียบอยู่บ้าง เอฟเฟกต์3ครับจั่วเป็นเมนูนะเมนูก็ถือว่าพอใช้ได้ตอนนี้ไปต่อครับ ใช้เป็นจานปลาครับ ทีบิวเชฟครับ ลงเป็น1ดาว ตรงนี้ไม่แน่ใจนะว่าทำไมเขาถึงยังไม่ถอดนะใจเย็นเหลือเกิน แล้วก็จานปลาครับ เรียกตัว1ดาวนะ search จานเนื้อขึ้นมือเก็บจานเนื้อขึ้นมือ ไปต่อครับ เลเชนครับ chain 1 chain 2ครับเชฟขึ้นแล้วก็ chain 1ตัว1ดาวจะเปิด5ใบ รีโซครับ เปิด5ใบ อุลาลาครับดีไวเนอร์ทานเซียน อุลาลาอีกแล้วแล้วก็เมนูนะเอาใครขึ้นมือไม่ได้เลยครับตรงนี้ เขาก็ยังนิ่งอยู่นะแต่ที่คิดว่าเขาน่าจะยังนิ่งเพราะว่ามือเขาหมดแล้วด้วยแหละเพราะว่าไอเนี่ยคือตัวสุดท้ายที่เขาจะมีละถ้าเกิดกระดุกกระดิกเนี้ยจนมันเหลือไม่ถึง5ไส้ครับเราจะเคลียร์มันง่ายมากๆนะเพราะว่ามันเก่งเพราะมันยังมี5ไส้อยู่มันจะไม่รับผล ตัวนี้ใช้เอฟเฟกของเชฟครับ ชี้ครับ ชี้3เลยแล้วก็เอฟเฟก3ครับโดนชี้เพื่อนมา1ตัวครับแล้วก็รวบได้ เราชี้1ครับกับมอนเค้กขนมหวานลงเป็น5ครับเพื่อที่จะ search field นะหาของมาช่วยต่ออีกสเปซขึ้นมาครับแล้วก็5 search field ปรับ field เลยครับ เสร็จปุ๊บก็ search เป็นสตาร์ทนะเพราะว่าเผื่อตุกติกเนี่ยได้เปิดปุ๊บแล้วก็ชี้3ครับแล้วก็ได้เล่นต่อได้บ้างนิดๆหน่อยๆได้หมดเลยครับแล้วก็ใช้เป็นเมนูครับ เอา3กับ1ขึ้นมานะเพราะเดี๋ยวจะเอาเป็นจานป่าเก็บขึ้นมา เขาให้เป็น3นะ ก็ช่วยไม่ได้ครับ3มันก็ทำอะไรไม่ได้นะถือไว้ก่อน ผ่านเลยครับเขาไม่กระดุกกระดิกอะไรนะครับแล้วเขา end phase ครับเขาใช้ Purely Leaf ยัด3ใบเข้า deck ได้ ตรงนี้หมาดำครับยังไม่กระดุกกระดิกอะไรนะค่อนข้างน่าประหลาดใจครับเพราะปกติเขาจะดีดตอนช่วงแบบ end phase ฝั่งข้ามนะเพื่อที่พอเข้า turn ของเขาเขาจะได้เปรียบ ยัด3ครับ ยัดหมาคืนนะ จั่วครับเทยฝ่ายเมน1เซตเพิ่มครับแล้วก็ใช้เอฟเฟกของ ใบไหนนะใบไส้พิตตี้ เธอละครั้งครับสามารถส่งมอน ส่งการ์ดตัวอื่นที่เราควบคุมอยู่ลงหลุมแล้วก็ชี้การ์ดฝั่งข้าม1ใบ เอาไปเสียเป็นไส้ ตอนนี้เขาส่งเป็นในนี่ครับชาดอฮะชาดอก็ค่อนข้างย่ำแย่ครับ แล้วก็จะเอา สามไปเสียบ ตอนนี้เราใช้เอฟเฟกครับเอฟเฟก3เพื่อที่จะ tribute เรียกตัวใหม่เอามาช่วยก่อนเพราะตรงนี้มันยัง5ไส้อยู่นะ รีโซครับ กา tribute ทิ้งเลยเพื่อหลบนะไม่ให้เขาไปเสียเป็นไส้ครับเพราะถ้าเกิดเขามี6ไส้จะเริ่มยากละ6ไส้คือจะถอดติดได้3ทีครับ5ไส้เนี่ยพอคุยกันได้ แล้วพอยสำคัญคือเราต้องล่อให้เขาถอด1ครั้งก่อนครับพอถอดปุ๊บ เขาจะเหลือแค่3ไส้ครับเราก็มีเคาน์เตอร์ครับเราเคาน์เตอร์เดเกตมันก็จะตายเลยนะ ตอนนี้ลงไป4ครับ4ยัด3ใบเอาหลุมยัด deck นะตรงนี้ของเขาเราไม่ต้องยุ่งครับเรายัดแค่ของเราก็พอเพราะเรามีเบอร์เกอร์นะเบอร์เกอร์ต้องเก็บไว้ใช้ครับแล้วก็พวกตัวพิธีกรรม ยัด3นะครับยัดเป็น1 2แล้วก็เบอร์เกอร์ครับแล้วก็ chain ต่อด้วยเอฟเฟกของเชฟสเปรย์ขึ้นมา chain 2รีโซครับ เชฟขึ้น แล้วก็ยัด3ใบเติมของก่อนตอนนี้ ในที่สุดเขาก็ใช้ครับเอฟเฟกของหมาดำนะถอดไส้ แล้วก็ชี้ครับตรงนี้เราก็เปิดเป็น personal กันครับเปิดไว้ก่อน แล้วก็ชี้เลย ตรงนี้เขาถอดซับอีกทีครับเพราะว่าพอเขาเริ่มถอดเขาก็ถอดรัวๆแล้ว พอถอดปุ๊บก็เข้าทางเราแล้วครับเพราะเรามีเคาน์เตอร์รออยู่แล้วนะ ต่อครับเลน5เพื่อเคลียร์บอร์ด ตรงนี้เคาน์เตอร์ครับ negate ทำลายเลย มันก็จะตายแบบนิ่งๆ พอเข้าตาเราเราก็จะได้เปรียบละ และด้วยที่เขาเหลือการ์ดแค่ใบเดียวครับทำให้เราได้เปรียบมากๆเลยนะเขาไม่น่าจะไหวแล้วแหละ เพราะจำนวนการ์ดต่างมันเยอะขนาดนี้อ่ะเรียบร้อย ก็เวลาเล่นหมาแมวครับหมาแมวเวลามันเล่นอ่ะมันเกือบจะ autopilot ก็จริงครับแต่ว่าพอบอร์ดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย คนเล่นน่ะก็ต้องคิดหาจังหวะดีๆแล้วว่าจะใช้เอฟเฟกของแมวดำถอดดีดใครอะไรเมื่อไหร่ยังไงอันนี้ก็เป็นปัญหาของเขานะก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck หมาแมวเมื่อกี้นะครับก็เท่าที่ดูก็ใส่ปกตินะแต่ว่าหมาขาวเขาเปิดเจอของดีมากๆนะถ้าหากจะดวงดีวันนี้ ก็ main deck ครับเป็นดอล็อกเบิร์ด คุริคาระหมาขาวหมาดำ แม็กซีมีเม่นด้วยนะเพราะว่ามีเป็นเซตวินด้าด้วย แต่ไม่แน่ใจจะฟิวชั่นยังไงนะใช่นี่เหรอ อาจจะใช่ก็ได้ อุลาระครับแล้วก็งู มีชาดอบีครับตกหลุมจวนหนึ่ง และนี่น่าเป็นฟิวชั่นครับฟิวชั่นจอมเวทหนึ่งตัวจาก extra deck โดยการรีมูฟวัตถุดิบ จาก field หรือหลุม ก็คือรีมูฟชาดอ น่าจะใช้ได้นะก็อาจจะพอใช้ได้ก็โม่ละมั้ง ถัดไปก็เป็นพัดครับ พัดเก่าพัดใหม่ฟิลไมเฟน ชี้ดาบไม่ใส่ชี้นิ้วนะใส่ชี้ดาบแทน แล้วก็เป็นแฮปปี้ครับ บิวตี้ดีลิเชียสแล้วก็เป็นสลิปปี้ก็ตามสูตรนะใส่ให้เต็มที่สุด ทานเส้นหนึ่งครับแล้วก็เป็นพิวรี่ลิฟอ๋อเขาใส่ชี้ดาบนะเพราะเขาใส่พวก hand trap พวกนี้ครับมาแค่อย่างละใบนะ ทำให้พอจะแก้เลยได้บ้าง เอ็กต้าก็มีเป็นวินด้าครับแล้วก็เป็น1ดาวนะแล้วก็พวกหมาครับ มีเป็นดาวเนิร์ดด้วยไว้ช่วยให้ซุดไส้เยอะๆ แล้วก็มีซุดมีพีเดแพนเอาไว้โม่นี่นะแล้วก็เล่นวินด้าได้อาจจะเก่งก็ได้มั้ง ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck เพียวรี่นะครับเดี๋ยวไปดูตาที่2ต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตาที่2นะครับตาที่2ก็เริ่มหลังเหมือนเดิมครับมือแรก ก็ถือว่าพอใช้ได้นะเพราะว่ามีดวนครับคู่กับ ดีไวเนอร์ก็น่าจะพอเล่นได้บ้างครับมีทานเซียนด้วยรอบนี้มี hand trap นะก็อาจจะไม่ลำบากเท่าตาเมื่อตะกี้แต่ว่าเริ่มหลังเหมือนเดิมครับมี5ด้วยนะ5ที่ไม่ค่อยมีประโยชน์ครับก็เดี๋ยวเริ่มเลย เริ่มไปครับลงเป็นเซต1ครับเซต1ก่อนที่ค่อนข้างแปลกๆนะครับเพราะว่าถ้าตามหลักการเนี้ยเราไม่ควรจะรีบเซตการ์ดนะเพราะว่า เผื่อมันโดนอะไรขึ้นมาเล่นเสร็จแล้วค่อยเซตก็ไม่เสียหายนะตัวนี้เป็นอาราธามะครับก็ลงปุ๊บจะได้ search เป็นซาลาเปาขาวสกิทามะ เสร็จปุ๊บเขาได้ normal ซ้ำครับตรงนี้จะเป็น XC 4ดาวได้แบบง่ายๆเลยเพราะงั้น เขาเสีย normal ไปแล้วครับเรามีทานเซียนะเราก็ใบเลยไม่ให้ search ครับ เพราะว่าถ้าเกิดเขา search เป็นไอสกิทามะขึ้นมาได้ครับมันจะได้ normal ซ้ำอีกทีหนึ่งทำให้เราค่อนข้างลำบากครับ เพราะไปรอใน gate ทีหลังอาจจะช้าเกินไปนะ เราก็ตัดตั้งแต่ต้นทางเลย ในเกมครับ อ่ะผ่านเลยนะก็น่าจะประมาณนั้นแหละไม่น่าจะมีของต่อ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับใบเซตแล้วครับใบเซตคือใบอะไร ตอนนี้ end phase ครับมอนสปีดจะขึ้นมือแต่ว่าด้วยความที่มันโดนทาเซียนครับก็เลยจะขึ้นไม่ได้ ก็อยู่อย่างนี้แหละ ดูหน้ากันไปก่อนยาวๆเข้าเธอครับจั่วหนึ่งนี่ถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่าเรามีเมนูนะเมนูเดี๋ยว search 1กับ3ก็จะได้จานปลาขึ้นมือ มีเป็นดวนด้วยเรียกเชฟ search ใบพิธีกรรมยังไงก็ได้นะแต่ว่าเราต้องลงตัวล่อเบอร์1ไปก่อนครับ เป็นดีไวเนอร์ครับดีไวเนอร์ตรงนี้เช็คหลังครับเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้อง search ละใช้เมนอเดนครับแล้วเดี๋ยวยิงหลังเพื่อดูครับมันคือใบไหนนะ ยิงเลย ตรงนี้มีแม็กซี่ครับแม็กซี่ก็หนักหน่วงนะเพราะว่า deck เรามันค่อนข้างแพ้แม็กซี่ครับเพราะเราสเปรย์เยอะมากนะ แต่ว่ายังดีครับที่ว่า เวทด่วนครับมันเป็นความเร็วสูงนะเราก็ chain ไปก่อนเป็น chain 3อย่างน้อยเขาจะได้จั่วน้อยลงนิดนึงก็ยังดี โดนครับ รีโซฟ ตัวสเปรย์ครับสเปรย์เชฟขึ้นฝั่งเราขนมหวานขึ้นฝั่งเขา แล้วก็แม็กซี่มีแล้วเด็ดยิงหลัง ได้เป็นชี้ดาบนะชี้ดาบก็ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรกับเรามั้งเพราะว่าเขาไม่น่าจะใส่ของเหมือนเราตัวนี้ไม่เป็นไรครับเราว่าต่อนะเราฝากแม็กซี่แคบน่าจะ2ทีพอละอย่าไปเล่นเยอะ เอฟเฟกเชฟครับ search เป็นสตาร์ทนะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปเล่น turn ฝ่ายข้ามแล้วไม่เล่น turn เราแล้ว ใช้เมนูครับ เป็น3กับ1เพื่อที่จะเอาจานปลาขึ้นมือนะครับเขาเอา1มาให้เรา ก็ได้เป็นจานปลาขึ้นมาครับ เสร็จปุ๊บพิธีกรรมเลย ทีวิวเชฟครับลงเป็น1นะ แล้วก็เดี๋ยวเล็ง chain เหมือนเดิม search เป็นจานเนื้อขึ้นมาเอาไว้รอเล่นตาหน้า เลยเขาก็จั่วไปหนึ่งครับแล้วก็ chain ครับ chain 1จะเปิด5ใบ chain 2เชฟจะขึ้น รีโซครับ ก็เชฟขึ้นมาเสร็จปุ๊บ1เปิด5ใบหาคนมาช่วย เป็นเชฟเป็น3เป็น6มีฟิลด้วยนะมีฟิลถือว่าดีมากครับแล้วก็ฟิลขึ้นมาเลยพอฟิลแปะปุ๊บก็จะได้ search counter ขึ้นมาช่วยน่าจะดีกว่า ปรับฟิลเลยครับเอฟเฟกต์ฟิล search counter ขึ้นมาที่ของเราจะค่อนข้างฟูนะ ตรงนี้ครับเราต้องเล่นต่อนะเพราะว่า1ตรงนี้มันจะ on air เกินไปครับอย่างน้อยตั้งเป็น3หรือ4ไว้ครับจะดีกว่านะ active เลยครับ เป็นด่วนนะรีมูฟ เล็งเป้า แล้วก็ รีโซครับ สั่งโลก1ตัว แล้วก็โลกของเรานะเพราะว่าเคลียร์บอร์ด เดี๋ยวค่อยว่ากัน แล้วก็เอฟเฟกของ ดวนครับเพิ่มพลัง แล้วก็เอฟเฟกของ3ครับลงปุ๊บจวน1ออกเป็นอุลานะถือว่าดีมากครับแล้วตรงนี้ใช้เอฟเฟกของฟิลครับยัด5ไปครับจวน1เพราะเดี๋ยว5มันจะแปลงร่างจากนี้เพื่อความคุ้มนะ โจมาเป็นดวนครับดวนก็ช่วยไปครับแล้วก็ตีเลยครับเราจะไม่ได้ต่อแล้วเราแค่ตีแล้วเราก็ผ่าน ตัวนี้ใหญ่กว่าครับตีไอตัวนี้ทิ้งนะเพราะว่าเชฟขนมหวานครับช่างมันเพราะอย่างน้อยมันก็น่าจะปิด ซอช่องเอ็กต้านะ ก็ตีเลย เคลียร์มอนนี่ไปก่อน แล้วก็เป็น2ครับพันเลย แล้วก็เอฟเฟกครับฟิลยัด2จวน1 โจเชฟครับดีมากๆนะ ตรงนี้เราไม่ต้องห่วงแล้วครับเพราะถ้าเกิดเขาตีเข้ามาเงี้ยเราก็สั่งรวบได้สบายๆหรือถ้าเกิดเขาไม่ยอมตีครับเราก็เปิดเป็น ไอ้ personal ครับเป็น staff นะเปิดปุ๊บแล้วก็ชี้แล้วก็สั่งรวบด้วยตัวเองได้เลยไม่ต้องรอเขาบางทีเราอาจจะต้องรีบนะ ใช่ไหมครับเปิดรอไว้ก่อนเลยนะเพราะยังไงเขารู้อยู่แล้วว่าเรา search ขึ้นมาใช่ปะล่ะ ตัวนี้เขาใช้เป็นแพ็คครับเป็น Exosister นะก็ไอพวกอาราธามาพวกเนี้ยมันก็ เล่นกับพวก deck Exceed rank 4นั่นแหละตัวนี้แพ็คครับเรามี อุลาลาครับเพื่อความไม่ประมาทนะ ก็ใช้เลย ไม่ให้ search ครับเดี๋ยวจะวุ่นวาย แต่ถ้าเกิดมีแม็กซี่อาจจะปล่อยให้ search นะเพราะเป็นมาท่าเราได้ตัว2ไปแก้ทีหลังตัวนี้สามารถเป็นไอรีนครับ แล้วก็เป็นอีลิทนะเห็นเพื่อนโดดตามได้ โดดปุ๊บตรงนี้เราใช้ของไอ้ staff ครับชี้เลย ชี้3ครับเอฟเฟกต์3โดนชี้สั่งรวบได้ รวบเลย รวบไม่ให้เขาครบคู่นะเราได้เล่นต่อได้ครับลงเป็น5ทีเราก็จะสบายแล้ว โทเค็นขึ้นแล้วก็5ครับ search ตัวนี้ของเราค่อนข้างครบแล้วครับ search มาเป็นมอนพวกนี้เป็นกระสุนไว้เล่นดีกว่า ตัวนี้เขาไปต่อครับ เป็น ลิงครับชาร์เมอร์แสงนะลงมาตั้งตีครับเพราะมอนลิงตั้งตีเราใช้5ครับ ทีบิวทิ้งเลยนะเพราะว่าเขาชุบแสงได้ใช่ไหม อาจจะเดือดร้อนได้ครับ แล้วก็ทีบิวทิ้งเลย ลงเป็น6ครับ มีชุบชีวิตด้วยนะ ก็ยังดื้อรั้นครับชุบไปชาร์เมอร์แสงครับ เรามีเคาน์เตอร์นะแต่ว่าเคาน์เตอร์ยังไม่ต้องใช้ครับเพราะว่าเผื่อใบนี้มันเก่งนะเพราะว่าตัวเนี้ยครับแค่พวกมอนเราก็น่าจะพอละตัวนี้ลงไปชาร์เมอร์แสงครับ ก็เหมือนเดิมครับการเขาชุบนะเราใช้6ครับทีบิวทิ้งเลยตัดปัญหาตั้งแต่ต้นต่อทีนี้เสร็จปุ๊บเขาจะเหลือการ์ดใบเดียวครับในขณะที่เรายังมีเคาน์เตอร์นะยังไงก็สบายๆ ทีบิวทิ้งเลย อ่ะเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้ครับแม่ชีเดี๋ยวนี้มันค่อนข้างช้านะแล้วมันก็วัดดวงด้วย ทำให้มันไม่ค่อยน่าเล่นแล้วเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยเก่งละ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็น list deck ของ deck แม่ชีเมื่อกี้นะครับก็ มีแต่ของแปลกๆนะมีอีกาด้วย ไอเนี้ยถ้าเกิดได้ตีอ่ะอาจจะได้เรื่องนะก็เดี๋ยวดู main deck ครับมีเวเลอร์1อีกาครับแม็กซี่ มีอุซากิด้วยอุระละวาราชีครับใส่ของค่อนข้างครบนะแล้วก็อาราธามะครับกับสกิทามะจริงๆมันน่าจะใส่แบบไอเนี่ย3ป่ะแล้วก็ซาเปาขาว1เพื่อให้ลงมา search อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอีลิสามครับสเตล่าครับสเตล่าใส่1นะแปลกมากๆแล้วก็ไอรีนโซเฟีย มาธา สกิทามะ แล้วก็นิบิลุ ทันเดอร์โบครับชุบชีวิตนี่คลาสสิกสุดๆนะเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใครใส่นะ พัดเก่าครับไหล้วง แล้วก็ไอ้นี่ใส่ใบเดียวนะ ใบเดียวโอกาสขึ้นยากอะ่ะ ถ้าให้เก่งมันต้องใส่สามเพื่อให้ขึ้นมือแรกอะไรอย่างนี้ แล้วก็ชี้นิ้วครับ ชี้ดาบ แพ็ค มีเหาด้วย อีวิลี่แมทครับ ใส่มาอย่างละใบนะ น่าจะใส่มาไว้ชี้ดาบแหละ ทานเซียน วาดิส รีทูเนีย พระเจ้าครับ แล้วก็มีเรลีบูด้วย แปลกๆนะ เอ็กต้าก็เป็นพวกแม่ชีครับ แล้วก็ช้างนะ มีซุดด้วย แล้วก็เป็นพวกชาร์เมอร์ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck แม่ชีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ